ทำไมถึงมีชีวิตแบบนี้ คุณทำอะไร คุณคิดอะไร คุณรู้สึกอะไร แล้วคุณโฟกัสหรือการตระหนักรู้ของคุณเนี่ย คุณโฟกัสหรือเอาจิตไปไว้กับใคร เอาจิตไปไว้กับปัญหา เอาจิตไปไว้กับความสัมพันธ์ toxic เอาจิตไปไว้กับเพื่อนร่วมงานแย่ๆ เอาจิตไปไว้กับงานที่มันเครียดมันสะสมพวกนั้นอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าคุณเอาจิตไปโฟกัสที่ไหนที่นั่นมันจะได้รับพลังงานจากคุณ พลังงานที่เต็มเปี่ยมในตัวคุณในการสร้างชีวิตของคุณในการเยียวยารักษาแล้วก็สร้างชีวิตใหม่ให้กับคุณอะอยู่ที่ตัวคุณ คุณโฟกัสไปที่ไหนที่นั่นจะได้รับพลังงานแล้วคุณจะดึงมันเข้ามาในชีวิตของคุณ ดังนั้นข้อที่2คือกลับมาหาตัวเอง แล้วถามตัวเองว่าทุกวันนี้ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยฉันคิดถึงอะไรป่านั่งเขียนนั่งวิเคราะห์ตัวเองก่อนแล้วคุณจะหาจุดได้ว่าอ๋อ ที่เลิกกับแฟนมาไม่รู้กี่ครั้งกี่ครั้งแล้วก็เจออีหลอบเดิมเนี่ยคือมัน toxic ทุกคนเลยเนี่ยเพราะว่าฉันมัวแต่มุ่งความสนใจว่าทีนี้เจอแต่ไอ้ผู้ชายแย่ๆฉันคิดแต่เรื่องนี้อย่างเดียวเลยความรู้สึกคือเดี๋ยวมันก็ต้องแย่อีกเหมือนเดิมความรักนี้ที่เป็นความรักใหม่มันจะแย่อีกเหมือนเดิมอ๋อฉันคิดแบบนี้เลยได้แบบนี้มานึกออกยัง ไปคิดนะคะไปคิดดูไปลองทำการบ้านดูเนาะว่าไปวิเคราะห์ตัวเองนะคะ